อกอะไรนะคะ ค่ะ สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย ใช้คูปองเท่าไหร่นะทุกคน 60 คูปองนะคะ โอเคค่ะมา ตืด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 อันนี้เราบวกแบบไม่ลบคูณหารนะคะ มาลุ้นลุ้นมากนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนเวทอีตีมวันนี้มาพบกับรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะ คืออีตีมคือมาบ่อยมากอะแบบมาบ่อยมากนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมให้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะได้ skin ไหมไม่มีตังค์งบไม่พอนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจใจดีก็ donate มาได้นะคะ ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สรุปว่าคลิปนี้มาพูดกัน donate นะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ขอแค่20ไลค์เป็นกำลังใจนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามทั้งTikTok แฟนเพจแล้วก็ช่องด้วยนะคะ เราอยากไปถึง 100,000 sub อะเราอยากได้โลอะไรทุกคน กิจกรรมก็ 4-10 ระยะเวลา 6 วันนะ มาพร้อมท่าเต้นใช้ได้กับ skin อีตีมเท่านั้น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 
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย คือเราบอกไว้เลยนะว่า skin อีตีมเนี่ย เป็นวงแหวนเวทที่ฮิตมากของ ROV นะคะ เออ พูดไว้ก่อนเลย เป็นวงแหวนเวทที่ ฮิตสุดๆของ ROV อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวงแหวนเวทกันก่อนนะ แล้วเราก็จะมาแนะนำนะคะว่าสุ่มยังไงให้ราคาถูก คือตอนนี้คืออนาถมาก ปกติจะมีแบบ ตอนนี้มีคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ อยู่ 60 คัมภีร์กับ 49 คูปอง คือสู้ชีวิตมาก สู้ชีวิตมากสำหรับใครที่อยากดูราคาเดี๋ยว รวมราคาให้ที่ท้ายคลิปละกันนะคะเรามาดู skin กันดีกว่า skin อีตีมนะคะ มีอยู่ 3 skin ตึงๆเลยมา ก็จะเป็น skin วูคองนะคะ ระดับอีตีมมา เป็น skin ที่ 1โอเคค่ะ ท่าเยอะเกินอ่ะปะถัดมานะคะ เป็น skin ตัวลิเลียนา อีตีมเหมือนกัน คือมันเป็นอีตีมหมดเลยอะทุกคนนั่นแหละ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ก็ไปดูเพิ่มเติมกันในเกมกันเองนะ แล้วก็จะเป็นทูเลนตัวนี้มาบ่อยมากค่ะ มาบ่อยมาก ทูเลนลิเลียมาบ่อยมากสุดๆ มาบ่อยสุดๆนะคะ ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ skin ถาวร0 จุด <laughs> 0.15 นะคะ โอเคค่ะ อัญเชิญท่าเต้นนะ 1% ลูกแก้วนะคะ อยู่ 90 นะ แล้วก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์คริสตัลรูน 8.50 ซึ่งสุ่ม 5 ครั้งเนี่ย ยังไงก็ออกเหรียญอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่าถ้าให้พูดตามความจริงนะคะ สุ่ม 5 ครั้งยังไงก็ได้เหรียญไปแล้วนะคะ 4 เหรียญ คือราคาก็เดิมๆอ่ะ โอ้แบบราคาก็แรงอยู่ โอ้ย มารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะคะ จะมีท่าเต้นนะ ก็จะมี 3 ตัวหลัก มีลูกแก้วนะคะ มีเนี่ย สูงสุดคือ 20 ลูกนะ คือเราคิดว่าดวงเราไม่น่าดีขนาดนั้นหรอก มาเดี๋ยวเรานะคะ มาดูกับสายประหยัดของเรา คือตอนเนี้ยนะประจำวันนี้นะที่กิจกรรมมันเข้าอ่ะ มันมีแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลดราคานะทุกคน มันจะลดจาก 300 เหลือ 150 นะ มันจะได้เป็น 50 ชิ้นนะคะ กับตรงนี้นะแพ็คขั้นสูงคือมันมี 2 วงแหวนเวทมาไง เราไม่ได้ซื้อสักอันแล้ว เพราะว่าเงินไม่พอนะคะทุกคนดูคูปองเราอาภัพมาก คือลงทุนไปกับคลิปอื่นเยอะแล้วไง คลิปนี้ก็ขอพักก่อนนะคะ ถ้าเราเติมเกมแล้วก็ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วนะคะ มา แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ที่ลดมี 2 แพ็คนะ แล้วก็จะมีแพ็ครายวันนะคะ มีน้อง Facebook Fanpage มาถาม อันนี้ก็สามารถซื้อได้นะ ถ้าซื้อแพ็คข้างบนแล้วแพ็คนี้ก็ไม่หายนะคะ มันเป็นแพ็ครายวันก็จะมีมาเข้าทุกวันนะคะ จาก 30 เหลือ 24 คูปอง คือก็สวยอยู่นะ ก็สวย ก็ยอมรับนะคะว่า skin มันสวย คือใช้ขั้นต่ำนะคะ 3 ชิ้น แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ตัววูคองกับตัวลิเลียเนี่ย skin นะคะ ใช้ 25 ชิ้นอ่ะ คือการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ถ้าบวกลบคูณหารแบบไม่ลดราคาก็จะอยู่ที่ 300 นั่นแหละทุกคน 300 ค่ะ 300 ปอง มาเราขอดูมา วงแหวนเวท เรามีท่าเต้นทูเลนหรือยังนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ปรับ เฮ้ย ไม่ใช่ คือเราก็เบอร์ปรับแต่งมา ท่าเต้นนี่นะคะ ก็จะเป็นท่าเต้นนี้ อันนี้คือท่าเต้นอะไร ใช้งาน อันนี้ก็เป็น <laughs> ท่าเต้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นท่าเต้นระดับ epic นะคะ เราก็น่าจะมีอะไรไม่รู้แล้วแหละ โอเค ช่างมัน เรามาทำการรีวิวสุ่มให้ดูกันดีกว่าว่าใครที่อยากรู้นะว่าจะออกอะไรนะคะ ค่ะ สุ่ม 1 ครั้งเนี่ย ใช้คูปองเท่าไหร่นะทุกคน 60 คูปองนะคะ โอเคค่ะ มา ตืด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 อันนี้เราบวกแบบไม่ลบคูณหารนะคะ มาลุ้นลุ้นมากนะคะ จะได้อะไร ได้เหรียญมา 1 เหรียญนะคะ โอเคค่ะ ขอเก็บเหรียญไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เราขอไม่สุ่มแล้วนะ เพราะว่าเราจะเก็บคัมภีร์เนี่ยไปสุ่มกิจกรรมหน้านะคะ ใครอยากรู้นะคะว่ากิจกรรมหน้าเราจะสุ่มอะไรก็สุ่มวงแหวนเวทนี่แหละก็ติดตามกันนะคะ นั่นแหละทุกคน คือถ้าได้ให้พูดเลยนะ คือสุ่ม 1 ครั้งเนี่ย มันจะอยู่ที่ราคา มันใช้ 10 คัมภีร์นะคะ คัมภีร์ละ 6 คูปอง เราจะคำนวณแบบ คำนวณแบบเผื่อๆเรือๆแล้วกัน ไม่มั้ง ก็ใช้ 25 นะคะ คูณ 60 ค่ะ แล้วก็ได้สกินถาวรนะคะ จะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะคะ ได้สกินถาวรแน่นอน 1,500 บาทค่ะ ได้ <laughs> สกินถาวรแน่นอน 1,500 บาทนะทุกคน ซึ่ง 1,500 บาทเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 1,500 บาทนะ เรามาหารกันดีกว่า หาร 60 โอ้ย ก็เอาแหละ 1,500 นะคะทุกคน โอเค ตามนั้น 1,500 คูปอง ก็ซึ่งจะใช้คัมภีร์ไป หลายคัมภีร์อยู่แหละ เราไม่บอกแล้วกัน มันปวดหัวนะคะ ประมาณ 1,500 แหละ คือถ้าสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่า คัมภีร์เนี่ยมันต้องใช้กี่คัมภีร์นะ ก็ ประมาณ 150 ขึ้นไปน่าจะได้สกินระดับ esteem นะ ซึ่งสกินระดับ esteem อะออกยากมาก ไม่ใช่ออกยาก มันก็ราคาประมาณ 1,500 ไม่เกินนี้นะคะ ถึงเอาไปซื้ออะไรเงี้ย อาจจะไม่ถึง 1,500 ด้วยซ้ำนะ เพราะว่า เราอาจจะได้คัมภีร์จากที่ร้านค้าไอเทมนะคะ ที่ลดราคาที่เราบอกไปเมื่อ ต้นคลิปเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการคำนวณคร่าวๆนะคะคลิปนี้หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามด้วยนะ ดูจบแล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกัน